นายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ สส.ศรีสะเกษ พรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีที่กรุงเทพมหานครจะโยนเรื่องค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวให้สภากรุงเทพมหานครเป็นผู้พิจารณาโดยเสนอค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวตลอดสายไม่เกิน 59 บาทว่ากทม.เสนอให้ครม.ทบทวนมติเรื่องการถ่ายโอนการบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงการให้กทม.ไปก่อหนี้กับกระทรวงการคลังซึ่งทางนิตินัยมติดังกล่าวยังไม่ครบถ้วนเนื่องจากกทม.ยังไม่ก่อหนี้ดังนั้นจึงอยากให้สภากรุงเทพมหานครพิจารณาและทบทวนมติดังกล่าวหากกรุงเทพมหานครเห็นว่าการให้กรุงเทพมหานครจ่ายหนี้สินในส่วนต่อขยายที่2นั้นไม่เป็นธรรมเพราะหากทำเรื่องนี้ชัดเจนก็จะสามารถหารายได้เชิงพาณิชย์จากสถานีต่างๆมาลดภาระของกทม.และผู้โดยสารส่วนประเด็นเรื่องการเก็บอัตราค่าโดยสารส่วนต่อขยาย2นั้นมองว่าควรจะใช้ราคา 15 บาทตลอดสายในส่วนต่อขยายเพราะผู้บริโภคได้ประโยชน์มากกว่าการคำนวณแบบ 14+2x ที่มีราคาสูงกว่าวันนี้เห็นว่ากลางเดือนกันยายนจะมีการเก็บเงินค่าผ่านทางส่วนต่อขยายที่2จึงอยากจะฝากข้อกังวลข้างต้นถึงสภากทม.หวังว่าท่านจะทำเรื่องที่เคยผิดในอดีตให้มันถูกต้องการเก็บค่าโดยสารจากผู้ใช้เห็นด้วยว่าใครขึ้นก็ต้องใช้แต่ถ้าสัญญาที่ทำไว้กับเอกชนไม่เป็นธรรมและเป็นภาระกับประชาชนมากเกินไปก็ควรเอามาทบทวนใหม่ด้วยเรื่องขนส่งสาธารณะเป็นประโยชน์มหาชนผมเป็นหนึ่งที่มาจากการเลือกตั้งผมสัญญาอะไรกับประชาชนผมก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดวันนี้ผมก็หวังว่าคนที่หาเสียงไว้ว่าค่าโดยสาร 20 25 30 35 บาทตลอดสายจะพยายามทำให้เต็มที่อย่าให้เข้าข่ายถ้าถูกใจอะไรก็ไม่แพง